ไม่ได้มีขีดจำกัดทุกงานแม่งต้อง perfect ที่สุด ลงมือทำแล้วก็ลองสู้ดู แล้วสุดท้ายมันก็ต้องไปถึงจุดหมายให้ได้แน่นอน ไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเราอ่ะคือใครในธุรกิจเครื่องสำอาง แต่ถ้าจะให้นิยามจริงๆอ่ะเราคิดว่าเราคือผู้ผลิตเครื่องสำอางที่เก่งกาจด้านการตลาด เราเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรม และเราคือคนที่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จในต่างประเทศ สรุปถ้าเกิดจะบอกว่าแม่เมญ่าคือใครใช่ไหมคะดิฉันคือเจ้าแม่ความงามระหว่างประเทศ เป็นคนที่แบบไม่ได้มีขีดจำกัด ไม่ได้มีกรอบ ไม่ได้แบบยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นอ่ะ คือเราอยากจะทำอะไรแล้วก็ทำได้หมดนะ เราเหมือนคนบ้าชอบให้คนติมากกว่าคนชม เพราะเรามีความรู้สึกว่าคำติพวกนี้มันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เรากำลังสร้าง personal branding ของเราอยู่คำว่า personal branding คืออะไร ก็คือการสร้างชื่อเสียงกับตัวเอง แต่ความฝันเราอะเราไม่ได้ฝันแค่เป็นเน็ตไอดอลหรือเป็นดารา เราอยากเป็น KOL หรือ Key Opinion Leader คนที่มีอิทธิพลทางความคิดทางด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งการที่จะเป็นพวกนี้เราก็ต้องนำเสนอข้อดีจุดแตกต่างจุดเด่นของเรา ความฉลาดในตัวเราให้เขาเห็น เราเชื่อว่าถ้าเกิดเราบอกตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้อะมันก็จะไม่มีทางว่ามันเป็นไปได้เลย แต่ถ้าเราบอกกับตัวเองว่ามันเป็นไปได้อะมันไม่มีอะไรที่มันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็แค่ลงมือทำแล้วก็ลองสู้ดู แล้วสุดท้ายมันก็ต้องไปถึงจุดหมายให้ได้แน่นอน คือเราอะเคยได้มีโอกาสไปทำทฤษฎี MBTI หรือที่เขาเรียกว่า Myers-Briggs Type Indicator ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะบอกเลยว่า you อะเป็นคนยังไง และคือผลที่เราออกมาคือเราเป็น ENFJ ซึ่งมันมีความหมายว่าเราเป็นคนที่พูดมากช่างคิดขี้สงสารทำงานแบบไม่ค่อยเป็นแบบแผนเท่าไหร่ ถ้าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆแล้วอะวิธีในการที่เราจะแก้ไขตัวของเราเองเนี่ยเราต้องทำยังไง สิ่งแรกอะที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องยอมรับแล้วก็เคารพในตัวเอง เราต้องยอมรับว่าคนทุกคนอ่ะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาข้อเสียของตัวเองเนี่ยมองว่ามันคือวิกฤต และเปลี่ยนวิกฤตให้มันไปเป็นโอกาส ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราเคยเกือบล้มละลาย เพราะว่าเราไม่วางแผน เอ้ยแล้วเราจะทำยังไงอะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็น perfectionist ด้วย เราเป็นคนที่ชอบทุกงานแม่งต้อง perfect ที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาสิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวเนี่ยมาเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติเราทุกครั้งที่เราทำงานเนี่ยเราจะต้องวางแผน เราต้องวางแผนให้ได้ครบทุกมิติ จริงๆมันน่าจะอายุนี่แหละ แต่ไม่ได้หมายถึงความแก่ของเรานะ หมายถึงความที่เราแบบเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนำเกินไปกว่าอายุเรามาก เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบนำเหนออะไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะนำเหนอเสมอ เพราะด้วยความที่เราแบบฟังเยอะ ดูเยอะ อ่านเยอะ เรานำทั้งหมดที่เราได้รู้ได้อ่านอะไรเราวิเคราะห์ ซึ่งตรงเนี้ยมันเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่นำเสนอเก่ง คนก็เลยมองว่าเอ้ยอีเนี่ยตัวแม่ ด้วยความที่เราเป็นผู้นำนี่แหละ เขาก็เลยให้เราเป็นตัวแม่ในเรื่องของการนำในเรื่องต่างๆเนี่ยแหละค่ะ perception แรกเวลาที่คนตัดสินเกี่ยวกับว่าเวลาทำธุรกิจกับกระเทยเนาะ มันก็น่าจะเป็น ธุรกิจกับสาวประเภท2เนาะจริงๆแล้วเราไม่อยากให้ไปมองตรงจุดนั้น เพราะเราเชื่อว่าค่าของคนน่ะมันขึ้นอยู่กับผลของงานเนาะมันมีสุภาษิตไทยสุภาษิตหนึ่งที่บอกว่าหนทางพิสูจน์ม้าแล้วกาลเวลาก็จะพิสูจน์คน เพราะฉะนั้นง่ายๆถ้าคุณอยากให้เขายอมรับมันง่ายมากเลยอ่ะคุณก็เอาผลงานไปพิสูจน์เขาดูสิว่าเราทำงานเก่งนะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเราก็ใช้วิธีนี้นะ อย่างเราอ่ะจะโคงานกับพี่คนนึงเขาก็ไปดู Facebook แล้วนะ สุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่าตัวตนของเราอ่ะเป็นยังไง เราไม่เคยด่าใคร เรามีแต่ผลงานในการทำงาน และนั่นแหละก็คือสิ่งที่บอกว่าคุณเป็นคนยังไงไม่ได้เกี่ยวกับเพศหรอก เรายังไม่ถึงที่สุดของการทำธุรกิจเลย เป้าหมายในชีวิตนี่คือมีอะไรที่มันดูแบบยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกเยอะ เราอยากเป็นนักธุรกิจค้าความงามระหว่างประเทศ ถ้าเอ่ยชื่อแบบว่าอยากจะผลิตครีมที่ประเทศไทยอะเนาะ เราก็ต้องคิดว่าฉันก็ต้องเป็นตัวเลือกแรกๆอะไม่ว่าเธอจะเป็นชาติอะไรก็แล้วแต่เธอก็จะต้องมาทำธุรกิจกับฉันอะเพราะว่าเราเก่งอะเราก็อยากจะให้ทุกชาติเขาแบบอยากทำกับเราอะก็แค่นั้นเอง เราอยากเป็นผู้นำทางความคิดในด้านของการทำธุรกิจความงาม ยุคสมัยนี้เราเชื่อว่าปัจจัยที่มีผลต่อการทำธุรกิจอย่างมากก็คือ KOL Key Opinion Leader ไม่เชื่อลองคิดดูสิว่าทุกวันนี้ดาราโฆษณาถามว่ารู้จักไหมรู้จักแต่ไม่ได้ซื้อนะ แต่ถ้าเป็นคนที่ expert ในเรื่องของเครื่องสำอางเช่นโมเมบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ดีนะ ตัวนี้ใช้แล้วดีคนซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย KOL มันมา เราจึงต้องแบบเฮ้ยทำยังไงก็ได้ ให้เรากลายเป็น KOL ให้ได้ แล้วมันจะส่งผลต่อธุรกิจเราอย่างดีมากๆ คืออยากเป็นเหมือนพิมรี่พาย อยากเป็นคนที่รวยอะรวยจนเหลือจนมีโอกาสช่วยเหลือสังคมโดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มีเงินไปจุนเจือคนอื่นได้ เราเชื่อว่าการที่เราทำงานทุกวันนี้เราอยากมีความสุขในชีวิตเนาะ แล้วความสุขในชีวิตของเราก็คือการที่เราได้ให้คนอื่นเนี่ยคือที่สุดของชีวิตเรา คือเราอ่ะไม่เคยมีใครยอมรับ จนกระทั่งวันนี้ประสบความสำเร็จถึงจะมีคนยอมรับ แล้วคนที่บูลลี่เราอ่ะก็ไม่ใช่แค่เพื่อนนะ คนรอบข้างใกล้ๆตัว หรือแม้กระทั่งครอบครัวเนี่ยก็บูลลี่เราเหมือนกัน เราอย่าไปมองว่าบูลลี่มันคือด่าเราเปลี่ยนสิ เราคิดว่าคนเหล่านี้เขาแค่ไม่เข้าใจ และเขาก็เป็นห่วง เราก็ต้องทำให้ ไม่ต้องเป็นห่วงกูเดี๋ยวกูดีเอง เขาเคยบอกว่าเราไม่สวย นี่ไงกูสวยแล้ว บางคนก็จะบอกว่าหมดไปเป็นล้าน เออ ก็กูหมดเป็นล้านแต่กูก็สวยนะทำธุรกิจเดี๋ยวก็เจ๊ง เอ้าก็กูก็ยืนหนึ่งนะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เจ๊งนะ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยโรงงานเล็กๆอะโรงงานคุณเล็กอะโรงงานไม่ได้เล็กอย่างเดียวหยิ่งด้วย แล้วก็เลือกลูกค้าด้วย และลูกค้าส่วนใหญ่นะ บอกได้เลย ปังทุกแบรนด์ไปดูได้เลย ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปแคร์ทำไม โลกเราอ่ะมันไม่เคยเป็นสีขาวอยู่แล้ว มันเป็นสีเทาๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเรียนรู้ แล้วก็อยู่กับมันให้เป็น คนที่ทำธุรกิจอะมันต้องผ่านสภาวะที่เคยที่จะล้มละลาย เป็นหนี้แบบ ไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตอะคือบัตรเครดิตเต็มหมด ยืมบ้านเพื่อนมาจำนองจริงๆ แล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมึงถ้าปีนี้ไม่มีที่อะไรดีขึ้นอะ ก็พอนะแล้วบ้านมึงทำไงอะเพื่อนบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวกูผ่อนเองได้ไม่เป็นไรเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยแม่งน้ำตาตกในอะเข้าใจอารมณ์ปะความรู้สึกที่มันแย่กว่านั้นก็คือเพื่อนของเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมึงระวังของที่คอนะ คือกูเป็นเหมือนโจรเหรอวะหรือกูเป็น18มงกุฎหรือว่าอะไรอะคือความคิดที่แบบนักธุรกิจจะฆ่าตัวตายคือคิดจริงๆนะ2 อาทิตย์นั้นก็คิดว่าเอ๊ะกูตายไหมจะจบไหมจะอะไรไหมแต่คือคิดว่าเฮ้ยถ้ากูตายมันไม่จบนะ สายตาลูกน้องอะลอยมาถ้าเกิดว่าวันเนี้ยกูล้มอะ หันไปมองแล้วแบบเอ้ยดอกคือมึงต้องตกงาน แม่คือแบบแก่แล้วจะต้องมาแบบมารับผิดชอบชีวิตเราที่เราล้มละลายเงี้ยล้มไม่ได้ถ้าจะผ่านจุดเนี้ยไปได้ต้องสู้ก็คือหยุดสิ่งสำคัญที่ต้องมีก็คือสติ เมื่อเรามีสติแล้วเราสู้เราจะผ่านไปได้กติหนึ่งที่ทำให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ก็คือว่าความสำเร็จอะคือสิ่งที่คุณทำวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ Your success is what you do today not tomorrow ความสำเร็จคือสิ่งที่คุณทำวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้